เอาละค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เราจะพาเยี่ยมชมวัดพระรามกันค่ะ วัดนี้มีบึงขนาดใหญ่อยู่หน้าวัดค่ะ บึงนี้ มีชื่อในกฎมนเทียนบานว่าบึง ชีขันค่ะท่านผู้ชม แต่ต่อมาเรียกกันจนเป็นที่รู้กันทั่วว่าบึงพระรามค่ะน่าจะเป็นเพราะว่ามีอารามหลวง คือวัดพระรามสถาปนาขึ้นค่ะ อ่าเรากำลังจะผ่านประตูวัด ที่แสนสวยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเข้าไปภายในวัดพระรามกันค่ะ โอ้โหมองเห็น พระปรางที่โดดเด่นอยู่หลังประตูนะคะ เอาละค่ะ เราผ่านประตูเข้ามาแล้วนะคะท่านผู้ชมโอ้วัดนี้ อลังการงานสร้างนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเจดีย์ทรงปราง ขนาดใหญ่ค่ะ โอ้โหใหญ่โตจริงๆค่ะ เจดีย์ทรงปรางนี้เป็นประธาน ของวัดค่ะ มีมุกยื่น ออกมาทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะเดี๋ยวเราจะลอง ขึ้นไปดูกันค่ะ ท่านผู้ชมโบราณสถานที่อยู่หน้าเจดีย์ประธานนี้ก็คือพระวิหารหลวงค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมนะคะ ตอนนี้เราขึ้นไปบน พระวิหารหลวงนะคะท่านผู้ชม ก็จะมีพระพุทธรูปที่ ไม่มีพระเศียรนะคะ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ค่ะ พระวิหารก็ จะเหลือแค่ฐานนะคะ ผนังก็จะเหลือประมาณประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูก็ไม่ทราบว่า เจดีย์ ทรงปรางที่เป็นประธานของวัดเนี่ย มันจะขึ้นไปได้ไหมนะคะท่านผู้ชม โอ้วัดนี้ สิ่งปลูกสร้าง ค่อนข้างจะยัง สมบูรณ์นะคะ อ่า เราจะลงจากพระวิหารนะคะ โอ้ท่านผู้ชม พระปรางประธานเนี่ยหรือเจดีย์ทรงปรางเนี่ย เราชมได้อย่างเดียวเนาะแต่ว่าขึ้นไม่ได้ค่ะ รายละเอียดก็จะมี ดังนี้ค่ะท่านผู้ชม นะคะ แต่ว่าเป็น เจดีย์ที่ใหญ่โต โอฬารจริงๆค่ะ ท่านผู้ชมข้างปรางประธานนะคะ ก็จะมีปรางขนาดเล็ก ขนาบอยู่ทางเหนือใต้ค่ะ อันนี้มีอยู่หนึ่งปรางนะคะแล้วถ้า เราเดินไปอีกสักหน่อยนะก็จะมีอีกปรางหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะขนาบอยู่ สองปรางนะคะ อ่าอีกปรางหนึ่งนะคะ ที่ขนาบ อยู่กับปรางประธานค่ะ เขาบอกว่าวางอยู่ ในแนวทิศเหนือใต้นะคะท่านผู้ชมอันนี้จะย้อนแสงหน่อยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นอีกอีกปรางหนึ่งนะคะ เราเดินอ้อมมาค่ะ เพื่อที่จะถ่ายให้เห็นว่ามันมีปรางเล็กขนาบอยู่ในแนวทิศเหนือใต้ค่ะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมนะคะ นอกจากนั้นเขายังเขียนเอาไว้ว่า มีเจดีย์ทรงปราสาทประจำมุมทั้งสี่ค่ะ น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าค่ะ หนึ่งมุมนะคะมุมทั้งสี่ค่ะ อันนี้เราถ่ายให้เห็นหนึ่งมุม อ่าแล้วก็มีระเบียงคดนะคะท่านผู้ชมที่เราเดินอยู่นี่คือระเบียงคดนะคะก็จะมีพระพุทธรูปที่ แตกหักเสียหายแล้ววางอยู่นะคะ อ่านี่เราเดินตาม ระเบียงคดนะคะ เอาล่ะท่านผู้ชมสิ่งสุดท้ายที่มีอยู่ในวัดนี้นะคะที่เป็นสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ก็คือ อ่าพระอุโบสถค่ะ อยู่ท้ายสุดเลยค่ะท่านผู้ชม อยู่ท้ายสุด ของวัดนะคะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นพระอุโบสถ เนี่ยค่ะพระอุโบสถก็จะเหลือ กำแพงอยู่ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมี เสาเหลืออยู่ค่ะท่านผู้ชม มีเสาเหลืออยู่ให้เห็นนะคะ แล้วก็กำแพงผนังค่ะผนังก็จะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้คือ พระอุโบสถนะ โอเคค่ะแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่เราศึกษามาแล้วเขาเขียนไว้ก็คือเขาบอกว่ามี มีเจดีย์ทรงระฆังขนาดเล็กค่ะ สององค์นี้สมบูรณ์ที่สุดนะคะเรียงรายอยู่รอบปางประธานนะท่านผู้ชม ก็จะมีอยู่สององค์นี้ที่สมบูรณ์นะคะ แล้วก็ถัดไปตรงนั้นก็จะมีอีกอันที่สมบูรณ์นะคะ เขาบอกว่าอยู่โดยรอบของ ปรางประธานเลยค่ะ อ่าเราก็เดินตามระเบียบคดกำลังจะกลับออกไปนะคะสิ่งปลูกสร้างที่หลงเหลือให้เราเห็นได้ศึกษาเรียนรู้ในวัดพระรามก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเป็นวัดที่ใหญ่นะคะ สิ่งปลูกสร้างก็ก็ใหญ่โตถ้าเทียบกับ วัดร้างที่เราเคยพาท่านผู้ชมไปชมมา ในคลิปก่อนๆนะคะหรือว่าคลิปต่อไปที่เราจะไป อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า เขาอยู่ใจกลางกรุงศรีอยุธยานะคะ ก็มีความใหญ่โตนะคะ เอาเกือบลืมเลยค่ะวัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสองนะคะ วัดนี้สร้างขึ้นเมื่อพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสองในรัชสมัยของสมเด็จพระรามเมศวรค่ะ สร้างขึ้นในบริเวณที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองค่ะ พระราชพงศาวดารบางฉบับมีการตีความว่าสมเด็จพระรามเมศวร ให้สร้างวัดนี้เพื่ออุทิศถวาย พระราชกุศลแด่พระเจ้าอู่ทอง กษัตริย์พระองค์แรกของกรุงศรีอยุธยาผู้ซึ่งเป็นพระราชบิดาค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมขอแถมเกร็ดความรู้ อีกเล็กน้อยนะคะในท้ายคลิปค่ะ หลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองข้อมูลทางประวัติศาสตร์กล่าวว่า มีผู้ เข้ามาบวช และใช้วัดเป็นที่ซ่องสุม ผู้คนเพื่อตั้งตนเป็นใหญ่ แต่ถูก ปราบในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีค่ะ หลังจากนั้นวัดก็ถูกทิ้งร้าง จนกรมศิลปากร มาเริ่มบูรณะในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะท่านผู้ชม